มึงเขาพูดถึงใครอะบ้านนอก
ฉันจัดแกแน่
แกออกจาก safe zone เมื่อไหร่แกเจอแน่
Oh my
เป็นหมาขนาดนี้ดอกใครจะกล้าออก
gosh.
อ้ายจีดูมันพูดจีดูมันพูดจีดูมันพูด
เจอกันที่ war zone ไหมล่ะคะทีละคน
ไม่ค่ะดิฉันชอบลุม จี๊ดมานี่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 
เออโอเคกูยอมแพ้ก็ได้
น่ารักมาก
แกพวกแกจะเอาอีแฝดกับฉันปะ
โอ้ตื่นเต้นมาก
ได้นะ มันไส้ดี
ใช่เพราะมันดูเป็นชะนีมั่นน่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยพวกแกอะทำเป็นว่าเราอะอยู่คนละแก๊งแล้วขับรถห่างๆกัน
ว้า ว
คือเอางี้มันต้องมีสองคนที่เล่นด้วยกับมันอะเอาทำเป็นว่าอยู่แก๊งมันอะได้ปะฉันว่าหมวกขาวกับผมขาวอะมีสิทธินะหมายหมายถึงว่าทำเป็นแก๊งมันอะแล้วหลอกมันไปสักที่แล้วค่อยตบแล้วแกโทรมาหาฉันได้ไหม หมวกขาว ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
เบอร์ฉันมีเบอร์ฉันแล้วใช่ปะ
แล้ว
ศูนย์แปดศูนย์สี่เก้าศูนย์เก้านะ โอเค เอาเป็นว่าเราจะแยกกันก่อน แล้วหมวกขาวไปทำเป็นว่าพี่ก็หมั่นไส้มันเหมือนกัน อีเนี่ยชอบไลฟ์สดอะไรก็พูดไปเถอะ แล้วก็อยู่ตรงไหนล่อไปที่คนน้อยๆ แล้วโทรมาหาฉันเด็ดขาดโอเคปะ
ได้ค่ะ
โอเค thank you นะคะทุกคนอ่ะแยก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 ปาปาตามนั้นตามนั้นตามนั้น
โอ้ ย
เน้นตบเน้นตบขับรถเล่นกันก่อน
ว้า
โอเค
ว
รถกูค่ะ อ๋อไม่ใช่อ๋อโทษค่ะ
หล่อมากเนอะ
โทษค่ะ เนี่ยเราก็คือขับรถเล่นไปก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะล่ออีแฝดออกมา พอเขาล่ออี